รุ่งก็มีนี่นี่
โอ้หนู ดำเองนี่ ปุกลุ่มดำเองนี่
น้ำเองนี่ทั้งหมดเลย
นะ ลุยหนาค่ะเมาด้วยช่างแกเถอะ เมาด้วย แต่แกก็ดี เอา น้องแม่
อันนี้เกิดหน่วย
จะปลูกผัก
ลูกวางตุ้ง
นี่ก็ปลูกผัก
ประกาศนะ นี่ ชี
บ้านสรอยค่ะบ้านสรอยประมาณไงเฮ้ยนี่
มาซอยปีไง
โอ้
ตามที่ วิ่งขวางมาเลย เธอรู้แต่
ดำมันละอ้อพังหนอ
เอ๊ะ มาดูแลรอเห็นที่
ตะกลุ่มยิ้มหน่อยไปปลูกกับบ้านปูเด้อ ตัวดำไปเตียวปูพังเนอ
เออ เมนูตราบอะไร
ก็ปูปรามโมนเอาอยู่ไฮเตอ
ดีเฮ้ย
ก็เอาปรับทานอ้อยปุกลุ่มตูเตอแล้วล่างบ้านตูปีใหม่
ก็ มาตู้กันเลย
ปีใหม่ลองยางอยู่ไฮเตอ
เธอเธอคือช่วย อาวันลงไปช่วยตัวรู้ ไม่ใช่
เพราะว่าตะกลุ่มใจดีไงใช่ไหมตะกลุ่มใจดีไหม
เราเชื่อเอา
ตะกลุ่มเป็นคนใจดีใช่ไหม
ใช่จะดีคุณใจร้าย
โอ้นี่คนใจร้ายตะกลุ่มขี้เมาแต่ใจดีใช่ไหม
คุณคือ ใจไรประเทศ
<laughs>
นี่
อันนี้อันนี้ตุกปุย
บาทุกเต
เย้
เฮ้ยนุ่งเป้
น้องอ้อยซี่เราแบะมองมาแบง
โอ้ยทำมัดเลย
แบงเลย อย่าเอาตรงวัด ไปช่วยฟื้นฟูสวนหน่อยเด้อ
ก็นี่น้องนัดไหม
พอปะน้อยปุกลุ่มพอแล้วพอแล้ว
ก็พูดไป ก็ถูก
ขอบคุณค่ะ
นี่ ก็พูดเรื่องแสดงว่า
ขอบคุณนะคะ
มีพอ
ขอระนุ่งหน่วยหนึ่งว่ะนู่นน่ะหน่วยนั่นน่ะ ขอบวบหน่วยหนึ่งว่ะ
ก็เรื่องจะทมรู้
ที่นั่นอ่อนๆเองอร่อยตะกลุ่ม
ก็ก็น่าเสียเลย
ตัวเอาไปทมสั้นโรยอ๋อตัวเอาไปทมสั้นเนาะจ้ะ
กูเธอระยะ อันนี้แสดง
เอ่อตั้งโอ
ดอกมวยราตีนั่นเลย
ตั้งโอ
เราลง
เมียนเกลือบตีนะ
เหมือนเมียนี่ปูนโรคเครื่องรำเมียนตายจริง ดักเครื่องเรา
ยายซีมรุ่นถ่ายวิดีโอไปลง YouTube พูดพูดภาษาไทยสิเขาจะได้รู้ด้วย
เครื่อง มาสรอยปีไง
บอกสิอันนี้ผมปลูกมะเขือปลูก ผักสวนครัวครับผมพูดว่า
มาตึกโมก็สด ผมมีตึก อะไรที่อย่าง นี่ปูด
พูดนะ
ปูด ก็ปูด
ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกได้นานแค่ไหนแล้ว
เออถึงแกงตา
ปลูกได้กี่วันแล้ว
เออ
ปลูกเป็นเดือนยัง เออ
นี่มันเนื้อ สับปะรด
บ้านโมปินะ
เย้ นี่มันเนื้อ
นี่จะให้ดูจะให้ดูบวบตะกลุ่มนะบวบตะกลุ่มงามมากเลย
เออได้เนื้อนู่นลง นู่นลงเนาะ
ละห้องนะละห้องก็คือมะละกอนะคะ
ทุกอย่าง
ละห้องก็คือ
อันนี้
ละห้องภาษาเขมรบุรีรัมย์นะละห้องก็คือมะละกอนะ
นี่ลง
อืมแต่ปลูกผักชีงามด้วยนี่
นี่ผักชี
ละออเติบกลุ่มบ้านลัวเต
นิ่มตี ดำ
โอ้มีพริกด้วย
โป๊ะปุ๊เย่ นิ่มตีเพลเลย
น้ำเป็นโกนละห้องตีนะยศตดามมีบ้านผู้มาเถอะ
อ๋อ เจ้าบ้านหมดเลยเพื่อนได้ไปไหนคือว่า
แม่หน่อย เธอบ้านมาเลย
บางปูดำลุกเลย
เออ เนยจำจำบุกลุ่มตัวจุยบ่ทางไงน้ำยังกลางก็ตูเนอ
อือ แหง
ไปวันไหนก็ได้
ที่แหงถือบ้านน่ะน้องเสรนุยดำมาเลอะดำมือเลย
อืม
นาเลย
เมนมีแรงไถไหม มีแรงไถ
นี่คือฟังกระปุ่ม
หน่อย
อ่า อารมณ์ช่วยเมียน ใช้รถไถ
ตา ตากลุ่มก็กินเหล้าน้อยๆมันคงหน่อยไปช่วยไปอยู่ช่วยปุ
มาคุ้งเลย
เดี๋ยว
บาตัวนาเตกูเมียปะเนาะ
หลานๆมาอยู่ แต่คนเจ้ามโนแต่คนเจ้ามโนพองก็
นี่ก็ นี่ก็เมียน เธอเมียน ต้องออกไปไหน
สนมออยมือตะกลุ่ม
นี่ผู้เมียนเลยถือขัง
อืม
นั่นเราหู มาเกิดผักชี
งามจนเว้ย งามจนนี่ผักชีผักชีก็งาม
ผักชีจะมันผักชี
พอแล้ว พอแล้วเยอะแล้ว
นี่ลง
ค่อยๆเก็บไป
เยอะมันเลย นี่หลายคน
<laughs>
ต้องใช้ช่วยมือ
ตะกลู
ถ้าไอ้เคาะหรือ
ไหนหัวปลีหัวปลีมีไหมของหัวปลีด้วย
มันเมียน อันนี้กวางตุ้งนี่
ดูนี่แกเก็บอันนี้ให้แกเก็บผักช
ดูดิอันนี้อันนี้
ี
น้ำเออ
อะไร
เปียชุง
อ๋อส้มมาดามอะ
เฮ้ย ไปดอกสัน
ก็นี่ดอกให้เตอ
ดอกเฮ้ยไปดอกสันเปียชุง
อืม แต่ว่าปูเมียนเกลือบเตอ
เมียนนี่ตะโพอยู่ไง
อย่าอย่าอีบอย่าอีบออยโมตรอย่าอีบอย่าอีบ
เกิดโมนี่หนึ่งสองสามต้น นี่ปูด
ก็ก็ต้องเธอตรึงไงไอเวีย
ปูดไม่สิ
หนู <laughs> ไก่มา ปูดก็ไก่มาเอาโอ้กามเฮ้ย
เนี่ยตามมันดิไปอันนี้เปียชุงเนี่ยนี่
เวียเวียเวียจ้าให้เลยนะไก่เวียนะ
ก็วิ่งเนี่ยคือ
โชว์สดสด โชว์ข้าวโพดสดสด
เนี่ยก็ยังกับซุปเปอร์นี่
อุ้ยข้าวโพดเนี่ยมันมันปลูกรอบสองไม่ได้ตะกลุมมันเป็น
ไว้มีเมีย แต่อ่าโอ้ไปเนอ
ตัดแต่งพันธุกรรม
ก็นุ่มเมียนสเรดะนี่ เดี๋ยวนี้อยู่ตรงมาเลย
อืม
ว่า ดอกมันตีเป็นตาเปีย เรียกว่า
ไก่ตัวเต็มมันไตเนอะ
เออ เยอะก็เลย กัดเยอะเลย
จะไปกิน
ปุ๊บเอออะไร
เอาไปดอกโมตีหรือ
ปุ๊บหูเนี่ยเออกราบขา แกปุ๊บไปหู เอาเถอะ เรื่องไม่พอเลยปุ๊บเออ
ไหน ฮะ
เอาเถอะ คือ
ฮะมันมีไอ้ห้องหรือ คือผักสวนครัวของตะกลุ่มนะของนักกลุ่มนักกลุ่มเป็นน้องแม่ เป็นน้องแม่ของปูค่ะ
ที่เมาแมวมาเลย
ตะกลุ่มขี้เมาอยู่แต่ตะกลุ่มใจดี ชอบคนเมาไม่เป็นไรขอให้ใจดีตะกลุ่มเข้าใจไหม
มาได้ทำไง
ไม่ต้องเบียดเบียนใคร
อันนี้ตรับกอมในปุ๊จะเกิด
แต่ว่ากินน้อยๆก็ดี ค่ะ
ถึงดอกครับ
กิน
ไพ่ลายมือเตีย
อืม กินเหล้ากินได้แต่กินน้อยๆกินกินให้มันเป็นงานเป็นการน่ะตะกลุ่ม
นี่ นู่นเนี่ย นะการงาน
โอ้ มามาเทศมาเทศนาตัวเองเว้ย เทศนาตัวเองเว้ย
เกิดที่การ
ด่ากันตีพองเด้อ
ครับ เออภาษีต่าง
ใส่กันเทศให้ปูด้วยเด้อ
ขึ้นมา
ใส่
กูไปหูเนี่ย ขึ้นมา
อันนี้อันนี้สะเดยปกลุ่มนี่ อันนี้โอ้ย
สุดท้ายครับโกมนี่ อ่ะ มะเขือพวง
จับตะกอนมันด้วยเคลอยเคลอยเจ
ก็ไม่ได้ไงดอกหนู ไม่ได้เกินนี่ ว่าตรับนู่น เพล
รอยตึกมันเฮ้ย
ได้ได้ เออรัก
มันนั่นน่ะมันแห้งจนเวเวกรีมเฮ้ยได้เวกรีมนะ
คนตาย เวเมียนตุ้นตึกอะ ดาวโมวิเทีย
โอ้ตึกอีเตียปูน่ะน้ำพุ่ง
ได้ได้
อู้น้ำดีมาก พอพอเฮ้ยพอเฮ้ย
บ่มี
พอแล้ว
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่ อะไร
นี่ เยอะเลย
นี่ปูดปู แน่ อะไร
ปูจองเนอะเนี่ย
ได้ลอง
จองตุกเนอะ
เมียนตุน่ะอยู่โฮมวุนไป